สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ตลาดไทยถือว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้ดีกว่าตลาดหุ้นนะในตลาดสำหรับตลาดต่างประเทศหลายแห่งก็มีการปรับตัวลดลงแต่ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวได้ค่อนข้างสวยงามนะดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามจุดหกสี่ จุดเพิ่มขึ้น สิบจุดสองศูนย์ จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เก้าพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดสองหก ล้านบาทนะครับ เรียกว่าวันนี้เองเรื่องของธีมเปิดเมืองเปิดประเทศนะครับ ซึ่งหลังจากที่ พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ประกาศนะเรียกว่าจะมีการเปิดเมืองเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะเรียกว่าโดยที่ไม่ต้องมีการกักเนื้อกักตัวนะเรียกว่าทำให้วันนี้หุ้นเซนิเมนต์หุ้นไทยทั้งหมดว่ามีความ คึกคักเป็นอย่างยิ่งนะแต่ว่าเรื่องราวที่ว่าจะใช้ กลยุทธ์ หุ้นพิชิตธีมหุ้นพวกเปิดประเทศเปิดเมืองเปิดตรงจุดนี้จะใช้แบบไหนอยู่ผมมีต่อสายไปถึง กูรูนะอย่างคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนจะมาให้มุมมองนะเกี่ยวกับเรื่องเอ๊ะว่ายุทธวิธีกลยุทธ์จะใช้อย่างไรในการที่จะคว้ากำไรตรงจุดนี้นะพร้อมกับการสรุปภาพรวมตลาดหุ้นรวมถึงแนวโน้มตลาดหุ้นในวัน พฤหัสนะครับในจุดนี้เรียกว่าเราจะมาเปิดทำการซื้อขายทีนี้คือวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับผมจะผมจะต่อสายไปถึงคุณกรภัทรสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าบวกไปกว่า สิบ จุด คุณกรภัทรมองดูสภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าตลาดถือว่า ตอบรับเชิงบวกนะครับ ต่อถ้อยแถลงของ นายกรัฐมนตรีนะครับต่อการวางแผน reopening นะครับการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจของไทยตั้งแต่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็จะเห็นตัวค่าเงินบาทเองเนี่ย กลับมาแข็งค่านะครับหลุด สามสิบสามจุดห้า ลงมานะครับเช่นเดียวกับตัวหุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นตัว เอ โอ ที Asset World นะครับตัว บี ดี เอฟ เอส นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดเชิงบวกนะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีที่เซ็ตเองเนี่ย ในช่วงท้ายก็พยายามที่จะประคองนะครับการฟื้นตัว ให้อยู่ในเชิงบวกแล้วก็ยืนนะครับที่ระดับใกล้ๆกับราคาปิดเมื่อเช้าได้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ใช้ได้สำหรับวันนี้ครับ
อืมครับผมถ้าเป็นแบบนี้แล้วคุณกรพัฒน์มองดูตลาดหุ้นวันพฤหัสเป็นอย่างไรครับเพราะว่าในเมื่อวันพรุ่งนี้คือปิดทำการวันหยุดเนาะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันพฤหัสนี้สภาพตลาดนี้ยังคงธีมของพวกเปิดเมืองเปิดประเทศการท่องเที่ยวยังคงเล่นได้ต่อไหมและจะใช้กลยุทธ์อย่างไรในการที่จะพิชิต
ครับ
หุ้นที่อยากเปิดประเทศตรงจุดนี้ครับ
ครับจริงๆก็ต้องพยายามเลือกนะครับในธีมของการ reopening play เนี่ยต้องเลือกหุ้นที่ มี discount นะครับจาก pre covid สิบเก้า ก็คือราคายังต่ำกว่าช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า อ่ะพวกนี้ผมคิดว่าก็เป็นหุ้นที่สามารถเก็งกำไรนะครับหรือว่าค่อยๆมองโอกาสในการลงทุนได้เพราะราคาหุ้นยังขยับขึ้นไม่เยอะนะครับ มีตัวอะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกเอราวัณนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ นะครับพวก Major พวก บี เจ ซี นะครับพวก กลุ่มขนส่งอย่างตัว บี ที เอส บี เอ็ม พวกเนี้ยนะครับผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ขณะที่ตัวที่มัน outperform ไปแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันในเรื่องตัว market sentiment ของโลกด้วยว่าภาวะ risk off เนี่ยซึ่งกำลัง ค่อยๆฟอร์มตัวมาเนี่ยมันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าตลาดเองก็จะรอสัญญาณของเงินเฟ้อสหรัฐในวันที่เราหยุดก็คือวันพุธนะครับเช่นเดียวกับตัว รายงาน Fed Minutes นะครับมุมมองของนโยบายการเงินของผู้ตรวจนโยบายการเงินในรอบการประชุมรอบที่ผ่านมานะครับทั้งหมดจะมีผลต่อตลาดในวันพฤหัสซึ่งเราจะกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับน่าจะมีกรอบอยู่ที่ หนึ่งหกห้าศูนย์แนวรับ หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับผมคิดว่าวันพฤหัสเนี่ยเราจะแกว่งในกรอบนี้ครับผม
ครับผมได้ครับผมขอบคุณคุณกรพัฒน์มากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่คือคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเรียกว่ามาให้ทัศนะมาให้มุมมองกันไปแล้วผมเชื่อว่าในช่วงของวันหยุดพรุ่งนี้ก็ต้องมานั่งศึกษามานั่งทำการบ้านรวมถึงการติดตามข้อมูลข่าวสารนะตรงจุดนี้นะจากคุณกรพัฒน์จะมีต่อสายถึงดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเรียกว่าจากต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดจะมาสรุปภาพรวมรวมถึงแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นนะครับว่าในวันพฤหัสนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองของ กูรูดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์สักครู่ครับ
ครับบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับบกเชิญครับ
ครับผมวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปิดเกือบนิวไฮเลยครับอาจารย์นะครับวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามจุดหกสี่ จุดเป็นเพราะเรื่องราวที่ว่าลุงตู่ของเรามีการประกาศที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
อืม อืมนะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ตลาดก็รออยู่ แล้วก็ที่สำคัญที่ลุงมาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ เออก็คือเมื่อวาน เย็นๆก็มีข่าวว่าลุงตู่จะประกาศออกทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจตอน ยี่สิบสามศูนย์นะ
ครับผม
คนก็เดาไปต่างๆนานาว่าเออลุงตู่ประกาศลาออกประกาศยุบสภาหรือประกาศอะไรใช่ไหม
อืมครับผม
แสดงว่าเออคนไม่รู้อ่ะ พอไม่รู้ก็เลยมามีผลมีอิทธิพลกับ ตลาดในวันนี้ตลาดบ้านเราที่เขียวขึ้นมาก็เลยถือว่าค่อนข้างจะเก่งกับตลาดอื่นนะอย่าง ทางตลาดเอเชียวันนี้ลงกันเป็นส่วนใหญ่ตามดาวโจนส์ เราที่บวกขึ้น แล้วก็ที่บวกที่ก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธีมเปิดประเทศนะฮะ
ครับผม
หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการท่องเที่ยวอย่าง เอ โอ ที นี่ก็ขึ้นมามูลค่าการซื้อขายอันดับหนึ่ง หรือหุ้นสายการบินจากแอร์เอเชียบางกอกแอร์นะ แล้วก็ขยับไปทางโรงแรมนี่ก็มากันทั้งแผงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทางมิ้นเป็น เอ่อต่างด้านเป็น เค โอ เอ ดับเบิลยู ซี
อืม
นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนี่ก็มากันหมดรวมไปถึงพวก
ครับผม
ที่เกี่ยวข้องกับอย่างนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะฮะ แล้วถ้า หันไปดูค่าเงินบาทก็เห็นว่าแข็งค่าขึ้น
อืม
ก่อนหน้านั้นค่าเงินบาทอ่อนกันลงมาเรื่อยๆนะอ่อนกันยวบยาบยวบยาบมาแถวสามสิบสี่บาทต่อดอลลาร์ พอมีข่าวดังกล่าวนี่ก็ทำให้ค่าเงินบาทแข็งโป๊กขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อืมครับ
มาแถวประมาณสามสิบบาทเก้าสิบตังค์ ครับพอไปคาดหมายคาดการณ์ว่าเอาละสตาร์ทตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยถ้าเปิดให้ทางต่างชาติเข้ามาได้ก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยมาเที่ยว มาลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับก็ น่าจะมีผลแล้วก็มีอิทธิพล ที่จะทำให้ค่าเงินบาทนั้นดูแข็งค่าขึ้นได้นะนี่ก็เป็นประเด็น อีกอย่างหนึ่งนอกจากนั้นก็เป็นเรื่อง เอ่อกลุ่มที่เกี่ยวข้อง ก็จะเห็นได้ว่าแบงก์นี่ก็ปรับตัวเขียวขึ้น เพราะว่าถ้าหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือ ลูกหนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการชำระหนี้ทั้งเงินต้นเงินดอกนะฮะ ถ้าเปิดบ้านเปิดเมืองก็น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกลุ่มแบงก์ก็เลยกระเตื้องขึ้นด้วยนะ
อืม ครับผม
นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญว่า ทำให้ตลาดกระเตื้องขึ้น ประกอบกับเมื่อวานนั้นลงไปก็อย่างที่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังฟังเมื่อวานว่าลงไปกรอบรับพอดีอ่ะ กรอบรับไปอยู่แถวๆนั่นแหละประมาณพัน หกร้อยสามสิบบวกลบแล้วก็กระเตื้องขึ้นมาบริเวณดังกล่าว ในวันพรุ่งนี้ก็ เป็นวันหยุดใช่ไหมเป็นประกอบ
ครับผมใช่ครับผมเปิดทีวันพฤหัสครับอาจารย์ครับ
ก็ ข้ามช็อตไปวันพฤหัส ก็อาจจะเป็นไปได้นะที่จะผ่าด่านแถว พันหกร้อยสี่สิบห้าจุดหกจุดนั่นแหละขึ้นไปแถวพันหกร้อยห้าสิบถึง พันหกร้อยหกสิบจุดได้ต่อไปนะครับเป็นประกอบนะ
ได้ครับผมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของ ดรณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะกูรูจากต้นทานคอร์ปอเรชั่นเรียกว่ามาให้ทัศนะมาให้มุมมองมาสรุปภาพรวมรวมถึง แนวโน้มแต่ของดัชนีเรียกว่าด่านข้างหน้านะในวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรก็ต้องมานั่งติดตามกันนะครับนี่คือช่วงพบกับสองกูรูนะครับมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงนะครับเรียกว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีหุ้นก็แหมสุดสวิงจะเป็นใครไม่ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปนะของเราเองนั่นคือตัวของ ไม่ใช่หุ้นท็อปนะครับเป็นหุ้น เอ โอ ที นะครับวันนี้ราคาหุ้น เอ โอ ที ปิดที่หกสิบเจ็ดบาทนะครับเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นสามบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของ เอส วี ที นะครับราคาหุ้นปิดที่หกบาทห้าสิบห้านะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้นเก้าสิบห้าสตางค์นะครับคิดเป็น สิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน สวิงตัวที่สามนะครับนั่นคือตัวของ Big หรือว่า บี ไอ จี นะครับราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบห้า ตังค์นะครับเพิ่มขึ้นสิบเก้าสตางค์คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สวิงตัวที่สี่นั่นคือหุ้น Beauty นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทหกสิบเก้าตังค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสตางค์คิดเป็น สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสุดสวิงผมเชื่อว่าจะสวิงอย่างรุนแรงหรือไม่ในวันพฤหัสนะครับก็ต้องมานั่งติดตาม ความเคลื่อนไหวของหมากเกมหุ้นของทั้งสี่หุ้นสุดสวิงนะครับ มาถึงช่วงที่สองของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับนั่นคือตัวของ Advance นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อตัวสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะฮะในส่วนแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทวันนี้ราคาหุ้น Advance ปิดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ากำลังขึ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับ ซี อาร์ ซี ที่ สามสิบห้า บาทนะแนวรับไปอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทสำหรับแนวต้าน อยู่ที่ สามสิบหก บาท ถ้าเกิดเราผ่านไปได้เจอกันนะครับที่ สามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ซี อาร์ ซี ปิดที่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุด สี่สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วงของ เทคนิคสุดแซ่บเรียกว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้สำหรับคนที่เล่นในเชิงของ สายเทคนิคครับผม มาถึงช่วงที่สามนะครับของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับ เอ็น ดี อาร์ นะเผยจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะกับกรมการขนส่งทางบกได้แล้วนะครับนาย ชัยสิทธิ์นะสำริดวณิชานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ดี Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น ดี อาร์ นะเปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับในการดำเนินธุรกิจของบริษัท อีทาน ไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทางของ เอ็น ดี อาร์ เนี่ยเข้าไปร่วมถือหุ้นในสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่า ขณะนี้ได้ขณะนี้สามารถเริ่มจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากับกรมการขนส่งทางบกได้แล้วนะหลังจากที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดทำให้การจดทะเบียนรถได้ต้องหยุดชะงักไปนะครับทั้งนี้คาดว่าจะสามารถส่งมอบ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะได้ภายในเดือนตุลาคมนี้จำนวนกว่า ยี่สิบ คันนะครับและอีกกว่า หกสิบ คันในเดือน พฤศจิกายนนะโดยคาดว่ารวมทั้งปีจะสามารถส่งออกเอ้ยจะสามารถส่งมอบรถได้ทั้งสิ้น หนึ่งพัน คันตามเป้าหมายที่วางไว้นอกจากนี้ทางด้านของ อีทาน เองมีแผนที่จะ เปิด อีทาน Power Station จำนวน เจ็ด สถานีในกรุงเทพภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขยายให้ครบ หนึ่งร้อย สถานีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมนี่คือช่วงที่สามของรายการช่วงของข่าวเด่นบจในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ที่ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE เกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพฤหัส นะครับสวัสดีครับผม